สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พ่อกับแม่น้องหมวยคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้คุณแม่ก็ ออกตลาดขายเห็ดคือเก่านะคะ พี่น้อง เห็ดหลายตัดเห็ดแต่ ตีสามนะคะตัดเห็ดแต่ตีสามจนเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวข้าวเช้าอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็จนบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ คุณแม่ก็หัวแต่มาฮอดตลาด เมื่อยค่ะ พี่น้องค่ะเมื่อยเมื่อยอกเมื่อยใจ เมื่อยนำลูกพี่น้องเอ้ย อ่า คือหมู่เจ้าเห็นนะคะ น้องเพิ่นน้องหมวยนะคะ พี่น้อง ก็ได้หนีออกจากทุ่งนาจอนนี่มา ได้ออกทุ่งนาจอนนี่มาแต่ยามกลางคืนตีสองประมาณตีหนึ่งตีสอง จักว่ามาสภาพใดมาจังใดจักไผไปหับคุณแม่ก็ยังบ่ได้ถามนะคะ เพราะว่า มาฮอด บ่ได้มาบ้านนะคะบ่รู้ไปตกค้างอยู่ไสพี่น้อง บ่รู้ว่าน้องไปตกค้างอยู่ไสแต่มาฮอดบ้านมื้อนี้ ประมาณเที่ยงนะคะ มีเพื่อนเอาซาเล้งมาส่ง อ่า เอาเพื่อนเอาซาเล้งมาส่งประมาณเที่ยงมื้อนี้ เต็มคาราเบลมาเลยพี่น้อง นางจัดเต็มมาเลย ยกมือบายบายโวโวเวกเวกมาเลยค่ะ พี่น้องนางซาเล้งมาเพื่อนบ้านแล้ว บอกแล้วว่าสมหมวยกลับมาสมหมวยกลับมาแล้ว อ่าเขาเจ้าก็ตกใจเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังใด เอาไปไว้ไสก็คือเก่า นิสัยคนมันบ่เปลี่ยนเนาะอยู่หม่องดีปานใดก็บ่ปรับปรุงตัวเอง ครอบครัวก็ซอยได้แค่นี้พี่น้อง บ่รู้สิเฮ็ดจังใดกับนางนะคะ คุณแม่ก็เลยมาส่งข่าวก่อนค่ะ เพราะว่าคุณแม่มาขายของ น้องเพิ่นก็ยังอยู่บ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณตาดูแลอยู่นะคะ ตอนนี้ มันอยู่ที่จิตใจคนพี่น้องคะอยู่ที่จิตใจคน อ่า จิตใจมันบ่อยากเศร้ามันก็บ่เศร้าเฮาก็สิเป็นทุกข์ฮอดมื้อตาย นะคะ อ่าบ่แม่นเขาดอกว่าเฮาพี่ละ สิไปก่อนเบิ่งทรงเฮารับสภาพเขาบ่ไหวแล้วนะคะ อ่าคุณแม่ก็ขอกำลังใจคุณแม่หน่อยเด้อพี่น้อง คุณแม่ก็ อ่าขายเห็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปคือเก่าล่ะค่ะ รับกรรมไป ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ